สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL มื้อนี้เดินทางเข้ามาฮอดกรุงเทพ เดี๋ยวนี้อยู่แถว เขาเอิ้นว่าถนน แถววงเวียนพระราม 5 ร้านค้า ร้านกับข้าวปิดแล้ว คุ้มให้เขาเจ้าเปิดใหม่
ก๋วยเตี๋ยวเนาะ ก๋วยเตี๋ยวก็บ่เปิด
แวะไปร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวก็บ่เปิด เขาเจ้าเก็บร้านแล้ว อย่าฟ้าวปิด ว่าซั่น เขาเจ้าแตกตื่น ไปหยังเนาะ บัดนี้เดินลงมา รถตู้สองคัน เขาเจ้าก็เลยตั้งร้านให้ใหม่อีก ดังไฟให้ใหม่อีก พี่น้องเอ้ย อาหารกำลังมาเรื่อยๆ
ให้เขาลาก
หลังจากพากันนั่งกินข้าวอยู่ข้างทาง
มันแน่นท้องนะ
แวะเข้าปั๊ม กับข้าวมันเหลือก็เลยพากันกินข้าวซะเลยบัดนี้ ได้เครื่องในไก่ตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง เดี๋ยวนี้ตกไปมัน 6 ทุ่ม ตี 1 แล้ว อาหารการกินก็
สั่งข้าวสวยให้แล้วค่ะ
เลิกแล้วเขาเจ้าก็ปิดว่าล่ะ บัดนี้ก็เลยพากันจอดกินข้าว มาแล้ว ต้มแซ่บ ทางพี่ก็ยังถ่าพี่น้อง ถ่า ว่าเอาบรรยากาศเมื่อคืนกินข้าวเดึกพี่น้อง
แซ่บเลย
ครับผม
เออ เคยแบบ มันสิเดี๋ยวโง่คือเราเห็นมันเนี่ย เพื่อนหน้านะ
กินข้าวรอบเดึกพี่น้อง กินข้าวรอบเดึก กับบรรยากาศ
กระดูกซี่โครงหมูอ่อน กระดูกหมูซี่โครงอ่อน
จิ้มจุ่มก็หอมแล้วค่ะ
แจ่วจิ้ม
ข้าวไข่
ขาดบ่ได้ ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว อาหารมาแล้ว อ่ะ กินข้าวกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เรียบร้อยพอ เรียบร้อยแล้วแม่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
อยู่ได้แล้ว
ได้ข้าวสองห่อ จิ้มจุ่มกะเบิดไปเคิ่งจาน พุ้นน่ะ ก้อยตับ โอ้ย
กินก็กินข้าวดี กินข้าวปั่นพ่อใหญ่หวังเนาะ
ครับ กินข้าวแซ่บอีหลีผม แต่ว่าเขาเจ้าว่าไปอยู่สาวน้อยแล้วอ้วนขึ้นว่าซั่น ก็เลยว่าอย่าท้วงซั่นดอก <laughs> อย่าท้วงมันสิห่วงซั่นดอก ฮะ
มันก็ดีแล้ว
ครับ เออ พี่น้องเอ้ย บาดนี้ยืดเส้นยืดสาย พาพี่พาน้อง ย่างเลาะกับทีมงาน
เอา มันคือยายจื้น
เรียบร้อยแล้ว ฮะ
ไม่ยายจื้นมาจ้า
บ่จ้า
ผู้ใดเนาะ
ไผเบิ่งคักๆ ดู จำได้บ่ จำกันได้บ่ หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า
ไอ้สถิตครับ
เออ สถิตน้อยลงหัวกูด ช่วงนี้ยังบ่ทันได้แต่งหน้า ฮะ
บ่ได้ไปลำไสบ่ครับ
ช่วงนี้โควิดเพิ่นบ่ให้ไปไสตั๊ว เพิ่นให้อยู่บ้าน เดินสาย หมอแคนก็ไปเฮ็ดธุระอย่างอื่นแล้ว
ผู้ใดหมอแคนครับอ้าย
ก็เพิ่นบวชตัวหมอแคน หมอแคน
มันผู้ใดที่ไหน หมอแคน หมอแคนอ้ายไผครับ
ลืมชื่อเรา อันหมอแคน อันเพิ่นไปบวชแล้ว หมอแคนของอัน ลืมชื่อเว้ย
สักกะลินหน่อย
สักกะลินบ่
สักกะลินหน่อย
เออ บ่แม่นสักกะลินเด้ เอ้า เดี๋ยวจำได้สิเว้าสู่ฟัง <laughs> มันหลายพี่น้อง หมอลำฝ่ายแคนกับจอยแอวหวาน หมอลำฝ่ายหญิง เออ หมอลำ
เวลาอ้ายไปงานอ้ายได้ลำจักเทื่อบ่ครับ
อันส่วนมากสิบ่ค่อยได้ลำ ตอนอันโอละนอแล้วก็แม่นซักอย่างเดียว
สวยหน่อย
เอ้า นี่ล่ะพี่น้อง อยู่แถวสวนผักว่าซั่น ซอย 29 หรือ 26 ก่อ นี่ล่ะ หลังจากกินข้าว เพิ่นสิปิดร้านแล้วล่ะ พากันมาเดิก เพิ่นก็เลยมาจักคนว่าซั่น รถสองรถตู้ว่าซั่น เพิ่นก็ เอ้า เปิดให้ใหม่ได้ว่าซั่น <laughs> มาต่อโต๊ะสามสี่โต๊ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวรอบเดิกนำกัน เอา เชิญแซ่บทุกผู้ทุกคน กับบรรยากาศ อาหารยามมื้อคืน มานำกันกับสองคัน ยายจื้นก็ย่างเอาภาพบริเวณ มันใช้ชีวิตในกรุงเทพฯ นี่ล่ะพี่น้อง ยามมื้อคืนก็เงียบจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ในกรุงเทพฯ อาหารตามสั่ง อาหารอีสาน ปากเป็ดทอด อ่ะ พี่น้อง ติดตามไปเรื่อยเลยพี่น้องเด้อ อ่ะ พี่น้อง <coughs> โอ้ย บ่หวาดบ่ไหวพี่น้อง จนได้หยุดเบรกไว้ ว่าพอ กินอิ่มกินเต็ม เอิ้นว่ากินอิ่มนอนอุ่น แม่ยายจื้นใส่เข้าไป ข้าวสองห่อพี่น้อง น้ำเบิดสี่ห้าแก้ว <laughs> โอ้
บัดนี้ศิลปินต่างชาติ
อิ่มแน่นท้องแล้ว ถือว่า
แต่คนที่ตำแหน่งนพมาศต้องไปนี่นะ ลงไปลอยกระทงอยู่กลางบ่อนะ บ่อสระเขียวเขียวหลังบ้านเรา
ยืมสระครูไง
สระครูอะไรอะ
สระลำเพลินที่เล่นน่ะ
โอ้ ไม่เอาไปลงลอยสระนั้นเลย
ไม่ใช่ลงธรรมดา ต้องลงพร้อมชุด
ลงพร้อมชุด
จองไว้แล้ว
ลงพร้อมชุดไปเลย
บอสจองไว้แล้ว
อะไรอะ
ยืมสระที่ลำเพลินเล่น บอกพี่หวานแล้ววันนั้นใช่ไหม
กะสั่นเพราะว่าออกเหล็กปะ ออกเหล็กออกน้อยๆ สี่เหลี่ยมน้อย
สระอะไรอะ
สระจะลอยกระทง
แล้วเกิดไฟมันไหม้ของค่อยอะ อย่าไปไหม้สิ ไม่ได้มือเดียวนะ หลายมือเลยนะ
ไม่เป็นไร ยืมก่อน
อยู่ไหนปะนี่
ได้ เอากลับไปได้ไง
ถามว่าเยอะปะ
เสียงดนตรีบ่ คือเหลือแท้เสียงดนตรี
ดนตรีมาเลยก่อน
เมื่อนั้นร้องบ่ทันนะ สะกดบ่ทัน หน้านะน้องจ๋า พี่จะค้าน้ำตาลแต่ละแหล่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 
ว้าว มีคนสนับสนุนอีกแล้ว 3,000 บาทเป็น 6,000 แล้วครับ บึ้ง เอาละ 10,000 แน่นอน เอารอลุ้นกันครับ ว่าสิได้มีตั้งเป้าไว้หมื่นนี่ครับ เพราะว่าศิลปินมาเยอะมาก ตั้งแต่ค่าศิลปิน แต่ว่าคืออยากจัดนะครับ มันเป็นความตั้งใจครับว่าอยากจัดเนี่ย คือก็จะ
ครับบริเวณรอบๆ นะครับพี่น้อง แวะอาหารพี่น้องต้องการอยากกินข้าวกินหยังพี่น้องอยู่เขตทางสวนผักก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแวะได้ ร้านจิ้มจุ่มหมู สำหรับพี่น้องผู้บ่กินเนื้อ สามารถมากินหมูได้พี่น้อง พี่น้องก็ทั้งร้อยเอ็ด แม่ค้าพ่อค้านี่อยู่ร้อยเอ็ดบ่ คือได้ตั้งชื่อว่าร้านร้อยเอ็ด
อยู่ร้อยเอ็ดครับ
อำเภอใด
อยู่
อำเภอธวัช โอ้
บุรี จังหวัดร้อยเอ็ด
จ้ะ นี่ล่ะพี่น้อง คัน <coughs> ผ่านไปผ่านมา เส้นนี้เขาเอิ้นว่าเส้น
ถนนราชพฤกษ์
ถนนราชพฤกษ์
ซอย 29 ก่อนที่เข้าถนนสวนผัก
ครับ ก่อนที่เข้าถนนสวนผัก แวะกินได้รอบดึก เปิดดึกปานใดครับนี่
ตี 1 ตี 2
ตี 1 ตี 2 เลิกการเลิกงานพอดี
เปิด 4 โมงครึ่ง 4 โมงครึ่งเลิกตี 1
โอ้ เอาเวลาใดไปนอนวัน ส่วนสิหลับ บ่แม่นนอน 2 ชั่วโมงซั่นบ่
แล้วแต่บาง
โอ้
บางมื้อบ่ได้
ต้องได้ไปตลาดอีกเด้บัดนี้
จ้า เออ ขายสามเสาพร้อมเด้
จ้า ต้องไปตลาดอีก
สภาพมันสิ
แม่นครับ ต้องสู้ คือจั่งทีมหมอลำ
ขายสามคน ผัวเมียน้องชาย น้องผัว
จั่ง
กันทั้งเสิร์ฟ
ทีมหมอลำเดี๋ยวนี้ก็บ่มีงานเดินสาย ก็ต้องได้เฮ็ดไลฟ์สด เฮ็ดไลฟ์สดเอา ขายบัตรออนไลน์ บัดนี้ทางบอสเพิ่นก็เลยว่าไปสิพา
นางเอกนางเอกโทรมา
ไปอีกคันหนึ่งครับ ครับ อีกคันหนึ่งก็มีแอน อรดี มีสุสายใย
มีงานมีหยังแล้วเนาะ
จ้า
อรดี อรดีนั่น
ครับ แล้วก็พระเอกสี่คน ประมาณสี่คน
เดี๋ยวบวชลูกชายสิไปจ้างดอกวงนี่
ครับ <laughs> ไปแม่ ได้ตั้ง ได้ศิลปินนักแสดงติดชาร์ตเบิดนั่นล่ะ เพราะว่าทั้งเขาเจ้าโซเชียลเนาะ สมัยนี้แฟนคลับเพิ่นหลาย คนก็หลายพร้อมเด้
เที่ยวหนึ่งเท่าไหร่
ผมก็เข้า หัวก็เข้ามา มานำเพิ่นได้ช่วงหนึ่ง โควิดมาก็เลยได้หยุด แต่ช่วงผมไปนำเพิ่นก็ราคาอยู่ 28
28
ครับ แต่ว่าบ่ ต่องานครับ แต่ว่าบ่ฮู้จักว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นรับเท่าใด ก็แล้วแต่ใกล้ๆ
มันช่วงโควิด
เฮาก็ต้อง ครับ เฮาก็ต้องตีเพราะว่าวงเล่นไสสิเดินทางไปงานเฮาจังซี่นะ มันต้องเบิ่งระยะทางพร้อม ราคาก็บ่คือกัน
ประมาณว่าซอยกันไป
จ้า จ้า
ก็ให้ประคองกัน
งานอยู่จังหวัดใดเนี่ย
อยู่สารคามครับ อยู่อำเภอโกสุม
โอ้ โกสุมสารคาม
ครับ อำเภอโกสุมสารคาม บ้านแพง ครับ
มาถึงไทย
อยู่ระหว่างข้างรอด
ตะวันไป
ครับ
เมื่อวานนี้ฝนแฮงหลายพังป้ายน่ะ
โอ้ ลมแฮง
ยังว่าลำบากยิ่ง ครับ ถ้าเป็นหน้าล่ะพี่เอ้ย
โอ้
ถ้าเป็นหน้าจ้ะ ถ้าเป็นหน้า เมื่อวานนี้พายุมา
เมื่อวานพายุมาว่าซั่น พังป้าย โอ้ย เอา สู้ไป
นี่อันลูกค้าตั้งฉายาให้ อันโดน โดน มายามใดก็โดนทุกเทื่อ เพราะว่าถ้าโดน แม่ค้าเฮ็ดกับข้าวผู้เดียว
ครับผม จ้ะ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมพี่น้องเด้อ คือจั่งเพิ่นเว้าล่ะ คันอยู่แถวนี้กะมาแวะกินหมูเนาะ เออ อาหารหมู เออ ร้อยเอ็ด พี่น้องร้อยเอ็ดเพิ่นมาเฮ็ดอาชีพกับข้าวอยู่พี้ อ้าว สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง หลังจากกินข้าวกินปลาเรียบร้อยแล้วก็สิได้เดินทางต่อไปพักไปผ่อนอยู่บ้านซ้อ ให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็มีความสุข เอา คลิปนี้เป็นคลิปอิ่มคลิปเต็ม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ พบกันใหม่คลิปต่อไปสิเป็นคลิปหยังนั้น พี่น้องก็คอยติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปนี้หยุดไว้ เอาไว้พ้อกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณ สวัสดีจ้า
โอเค โอเค